กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆน้องๆครับ ไปเตรียมการนะครับก่อนที่นักเตะในสัปดาห์ที่สองนะครับจะเข้ามาแล้วก็จะแนะนำเป็นแนวทางการหาเงินครับสำหรับคนที่งบน้อยๆครับงบไม่เยอะงบกลางๆนะครับนะที่อยากจะเก็งกำไรในการหาเงิน แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมีดันแรงด้วยนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะทาง อี เอ ได้ทำการปล่อยตัวอย่างนะครับ ก็คือเป็น สาม นักเตะนะครับ จะเป็นนักเตะไอคอนทั้งสองตัว แล้วก็ฮีโร่หนึ่งตัวนะครับนะที่ทำการปล่อยมาก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับนะแต่ว่านักเตะในส่วนของเอ่อกิจอื่นๆครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูอีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจวันสงกรานต์เข้ามาอีกนะครับ ต้องรอดูเหมือนกันนะตรงนั้นก็อาจจะมีนักเตะ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะเข้ามาในวันพฤหัสนี้นะครับ หรืออาจจะเข้ามาในวันอื่น อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับ แต่ก่อนอื่นนะครับนะในส่วนของนักเตะของพิทบีทนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าแกลเลอรี่นะครับผมอ่ะขออนุญาตเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับนะสัปดาห์ที่สองครับ สัปดาห์แรกนะครับ นักเตะเข้ามาก็จะมีนักเตะไอคอนนะครับ ที่เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับนะแต่ในส่วนของสัปดาห์ที่สองครับที่ผมเห็นนะครับก็คือ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับทาง อี เอ ได้ทำการปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสามการ์ดนักเตะครับ ผมคาดการณ์ว่านะครับสามนักเตะนี้นะครับที่มีตำแหน่งนะครับเซนเตอร์นะครับนะแล้วก็เป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็เป็น อาร์ บี นะครับผมคาดการณ์ว่า ซี บี นะครับตำแหน่งเซนเตอร์ผมคิดว่าน่าจะเป็นสตัมป์นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับแล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู ครับเป็นจอร์จเบสแล้วก็ อาร์ บี ครับ ฟิลิปลามแน่นอนนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องกลับขออภัยกันด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับก็ในส่วนของสัปดาห์ที่สองนะครับนะก็ตามนี้นะครับใครที่เก็บแต้ม ชิ้นส่วนไว้นะครับนะก็สะสมเอาไว้ก่อนนะครับผมนะ วันก่อนนะครับผมเปิดได้เป็นนี่เลยครับลูบาปิแลตนะครับผมอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับนะตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับแต่ผมถือว่ามันโดยรวมแล้วก็คือมันสามารถยืน แอล ดับเบิลยู ได้นะครับก็เล่นได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันตัวนักเตะเก่งอยู่แล้วนะครับนะใครที่ชื่นชอบก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ แต่ผมอะยังไงก็ต้องเอาไปแลกแต้มชิ้นส่วนแน่นอนนะครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยหก ก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นส่วนนะครับ ตรงนี้ก็เก็บสะสมต่อไปนะครับ ยังมีอีกหลายสัปดาห์นะครับ ที่จะมีนักเตะเข้ามานะครับ อันนี้ต้องรอดูในส่วนของสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะครับนะ ผมก็ยังไม่รีบนะ ก็คือจะเก็บแต้มชิ้นส่วนตรงนี้สะสมไว้ก่อนนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่สองก็คาดการณ์ว่าจะเป็นสตัมป์จอร์จเบสแล้วก็ฟิลิปลามนะครับ ใครที่รอแลกอยู่ขาดตำแหน่งไหนก็จัดได้เลยนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ ตึงๆทั้งนั้นเลย โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะขออนุญาตมาพูดถึงครับ วิธีแนวทางการเก็งกำไรการหาเงินครับ ง่ายๆนะครับนะ สำหรับใครที่ต้องการจะหาเงินนะครับนะ อ่ะ หลายคนนะครับ จะไปซื้อนักเตะครับ ราคาที่ต่ำกว่าในการแลกเปลี่ยนนะครับนะ อย่างพวก โอ วี อาร์ เก้าสิบ นี่ครับนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ อ่ะ อันนี้แลกไม่ได้แน่นอนครับ บางตัวราคาเกิน สาม เอ็ม อยู่แล้วนะครับนะ อันนี้แลกไม่ได้ครับ ตัวที่หน้าแรกจริงๆก็จะเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็มี เก้าสิบหก ด้วยนะครับนะ เนี่ย เก้าสิบหก นะครับ ตรงนี้ครับ บางตัวก็ราคาต่ำกว่า สิบสี่ เอ็ม หลายคนครับไปกว้านซื้อนะครับนะ ราคาต่ำกว่า สิบสี่ เอ็ม มาแลก สิบห้า เอ็ม ตัวนี้ก็อาจจะได้ราคาตัวละ หนึ่งแสน สองแสน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สามารถทำกำไรได้เยอะมากๆนะครับนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับ มาครับ เราจะแนะนำนะครับ การหาเงินนะครับผมนะ ผมจะแนะนำเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าณตอนนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบ ราคาเท่าไหร่ ผมจะเน้นตัวเป็นไอคอนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่านักเตะกินอื่นนะครับ ราคา โอ วี อาร์ เก้าสิบ เนี่ย ราคาเกิน สี่ เอ็ม นะครับ แต่ว่าผมจะเน้นเป็นนักเตะไอคอนนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับนะอ่ะอย่างตัวแรกราคาจะอยู่ที่นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดเก้าแปดศูนย์ เอ็ม นะครับนะอ่ะก็ราคาถูกมากนะครับ จากที่ อี พี ก่อนๆนะครับ ตัวที่ผมเคยแนะนำนะครับ ก็ผมก็ซื้อเป็นนี่ครับเบิร์กแคมป์เลยนะครับนะ ตัวที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ผมซื้อเบิร์กแคมป์มาประมาณสัก ห้าสิบ ตัว แล้วผมได้กำไรประมาณสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมก็จะแนะนำเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ คนที่อยากจะเก็งกำไรนะครับนะ คนที่งบน้อยๆนะครับ ลองดูนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ ซื้อในราคาที่ต่ำสุดนะครับ เก็บตอนนี้ยิ่งดีนะครับ ผมแนะนำให้รีบเก็บเลยนะครับ ชาบี้เนี่ย เนี่ย ราคา สาม เอ็ม แต่ก็ถือว่าแพงอยู่นะ ผมแนะนำนะครับ ไปไล่ซื้อนะครับ ตัวที่ราคาต่ำกว่า สาม เอ็ม นะครับ เบิร์กแคมป์เนี่ย ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดเก้าแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ คาร์ลอส อัลเบโต ราคาก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นักเตะในทีมที่ผมกว้านซื้อมานะครับ ผมสะสม โอ วี อาร์ เก้าสิบ ตอนนี้คือ หนึ่งร้อย ตัว เดี๋ยวเรามาดูว่า หนึ่งร้อย ตัวนะครับ จะสามารถทำกำไรได้ทั้งหมดกี่ เอ็ม นะครับเนี่ยครับเบิร์กแคมป์ครับ หนึ่งร้อย ตัวจริงๆนะครับ ผมซื้อมานะครับ ก็คือเก็งกำไรเล่นๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่งบน้อยๆนะครับนะสามารถไปทำตามได้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับน้องๆมือใหม่นะครับนะหรือคนที่มีงบกลางๆงบไม่เยอะนะครับโอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีงบเยอะๆมีเงินติดทีมเยอะๆจะไปเก็บ โอ วี อาร์ สูงๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบกันละกันนะครับนะตรงนั้นผมก็ไม่อยากพูดถึงนะครับ เพราะว่านักเตะในแต่ละตัวแต่ละตำแหน่งครับ ราคาจะขึ้นจะลงมันขึ้นอยู่กับ คนที่เขา ชื่นชอบนะครับนะคนใช้เยอะราคาก็จะขึ้นนะครับ คนไม่ใช้ราคาก็จะนิ่งนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า หนึ่งร้อย ตัวที่ผมเก็บสะสมตรงนี้นะครับ จะสามารถทำกำไรได้กี่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับนะแนะนำเป็นแนวทางนะครับในการเก็งกำไรการหาเงินนะครับนะเพื่อเตรียมรับนะครับนักเตะในส่วนของชุดที่สอง สัปดาห์ที่สองนะครับที่จะมีเข้ามานะครับณตอนนี้นะครับนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้าลีกนะครับ สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับนะก็ดูเลยนะครับถ้าจะให้ผม ดึงเข้าลีกนะครับผมแนะนำนะครับให้เพิ่มเพื่อนมานะครับ อาร์ พี จี ขีดแล้วก็ Tw ครับคอมเมนต์ชื่อทีมมาแล้วก็บอกมานะครับว่าอยากจะเข้าลีกครับเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้นะครับนะในกล่องจดหมายครับใครที่เพิ่มเพื่อนมานะครับนะตรงนี้นะครับผมได้ทำการดึงเข้าลีกแล้วนะครับใครที่ส่งคำขอไปแล้วนะครับกรุณากดยืนยันด้วยนะครับเพื่อที่จะ เข้าลีกนะครับโอเคนะครับก็สำหรับตรงนี้เนาะเพิ่มเพื่อนมานะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อทีมมา โอ วี อาร์ มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนดึงเข้าลีกเองนะครับตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ที่รวมทั้งหมดคือสิบสองท่านนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมไต่แรงปิดท้าย อี พี นี้กันเลยนะครับ
Saludos a todo el mundo y bienvenidos a una nueva cita con el buen fútbol.
มาครับรับชมเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับนะสำหรับ ช่วงท้ายคลิป
Soy Miguel Ángel Román y a mi lado está el as del balón virtual,
นะครับมาดันแรง กันดีกว่านะครับ ของเราก็แผน
D J Malos, perdón, D J Malo.
สี่สาม โฮล ดิ้งครับของคู่ ต่อสู้มาในแผน
Hoy les traemos un apasionante partido.
สี่ สองสอง สอง นะครับ
Disfrutaremos del Newcastle
กองหน้าครับ มีเกียวเคเลส
jugará contra el Bayern de Múnich.
ครับคู่กับเท ลลี่องลีนะครับ
Miguel Ángel, espero que tengas la voz
ของเราก็โยนครับครับ
en condiciones óptimas.
มา
Creo que nos espera un partido intensito y que no vamos a tener ni un respiro.
จูดเบลลิงแฮมครับ เรียวเนลเมสซี่ครับออกไปให้เปอร์ตีครับ เปอร์ตีเสียบอลแล้วนะครับ
Ahora tendrá que recuperar.
คู่ต่อสู้ โอ วี อาร์ ไม่เยอะนะครับบอกเลยว่า
Riva.
โอ วี อาร์ ไม่เยอะนี่ตัวอันตรายเลยนะครับนะ แล้วรู้สึกว่าเล่นดี ด้วยนะครับนะ
El juego en poder de Thierry Henry.
เทอรี่อองลีครับ โอ้โห fake shot มาลูกนี้
Seguirá.
แล้วก็เรียบร้อยครับจากเทอรี่อองลีครับลูกแรก ตัวอันตรายจริงๆนะครับ
Se adelanta nada más empezar.
สำหรับเทอรี่อองลีครับโดนเปิดไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากเทอรี่อองลีครับ
Manuel Petit.
เปิดตีครับออกไปให้ กับไคลวอเกอร์ครับ
Aquí está Walker. Messi.
เรียวเนลเมสซี่ครับออกไปให้กับยาย่าตูเล่นะครับ
Ya. Bellingham.
จูเบลลิงแฮม ออกไปให้กับเอเดนอาซานะ ครับ
Que acaba la jugada del Newcastle.
ตอกส้น แล้วก็ ยังไงครับคืนมาให้กับ
Se apoya en Cruyff.
โยนครับโดนเสียบก่อน แล้วยังไงโอเคได้ไหม เกือบหลุดนะครับเกือบหลุด เอายังได้อยู่ครับอาซาไปเก็บบอลมาได้ครับ
Guendouzi demuestra su lectura del juego con ese corte.
จ่ายบอลไม่ตรงนะ ครับ ตรงนี้นะครับถ้าอยากจะให้จ่ายบอลตรงนะครับผมแนะนำว่าให้ประคับประคองนะครับลูกศรครับที่เราควบคุมอยู่ทาง ซ้ายมือ
Ahí está Rio Ferdinand.
นะครับตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราประคับประคองให้มันตรงนะครับตรงนี้จะสามารถจ่าย บอลด้วยความแม่นยำได้มากขึ้นนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านะ
Allí corta el pase.
ครับ
La pelota en poder de Cruyff.
ออกไปให้กับเอเดนอาซาครับ fake shot แล้วติดครับ
Buena Hazard.
อาซาผมรู้สึกว่าเล่นติดติดขัดขัดเลยนะครับซึ่งแตกต่างจาก
Para Rivaldo.
วินิซิอุสจูเนียร์นะครับนะ
Cuidado.
วินิซิอุสผมเอาเป็นสำรองนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ลองในส่วนของ manager นะครับวินิซิอุสผมรู้สึกว่ามัน
Hazard.
มันบางเกินไปครับ เน็ตก็
Acude con contundencia al cruce.
รู้สึกว่ากระตุกกระตุกด้วยนะครับ
Hazard.
เอเดนอาซาครับตอกส้นตีอีก
Se han acabado los primeros cuarenta y cinco minutos y ambos equipos se van llenos
แล้วก็จบครึ่ง แรกครับเรา ยัง ไม่ สามารถจบสกอร์ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นเวียดนามนะครับนะ
Partido sólido del Bayern de Múnich en la primera mitad.
ดูจาก ตัว หนังสือแล้วผมคิดว่าเป็นเวียดนามนะครับ
Veremos cómo administra la ventaja que ha logrado.
จูบลิงแฮมครับเก็บบอลได้ จ่ายบอลแรงไปก็เสียบอลอีก
Gyökeres. Pérdida del Bayern de Múnich.
เปิด ตี ยายาตูเล่ครับออกไปให้กับเรลเนเมสซี่ครับโยนครับครับ เอเดนาซา ไปแล้วครับ แล้วก็จ่ายไปให้กับ
Para Jude Bellingham.
จูเบลลิงแฮมหมุนกลับมาครับ เปิดมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับจากเลโอเนลเมสซี่ครับผม ปาดมาให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับ
Del Newcastle empata el partido el equipo
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับจูเบลลิงแฮม
encuentro sigue abierto.
เนี่ยปาดหน้ามาลูกนี้ครับ
En la R P vemos de nuevo la jugada.
เมสซี่ยิงแบบไม่ต้องจับเลยนะครับผม
Mucha calidad. La definición ha sido pura magia, con un disparo muy potente que ha sabido de
โอ้โห เกือบไป นะครับนะสามารถตีเสมอได้นะครับ
adivinar ese genio argentino, sí,
ไม่งั้น โดนแน่นะ ครับผมคิดว่านะครับโอเวอร์น้อยๆเนี่ย
Leo Messi.
ตัวอันตรายเลยนะครับ
El juego en poder de Thierry Henry.
เลโอเนลเมสซี่ครับยกไปให้กับยายาตูเร่ครับ
Cerramos la segunda mitad.
ยังไงครับลูก นี้หลุดไหม
Quiere meterse hasta la cocina.
แล้วก็ โยนครับครับผมเรียบร้อย สองประตูต่อหนึ่งครับ
Importante para
จังหวะมันได้พอดีครับแล้วโยนครับครับ
partido.
เนี่ยวิ่งมาเร็วมากเลยนะครับ
Ahí tenemos repetido de nuevo el gol.
น่าจะ ยายาตูเล่น่าจะไปชนกับเฟอร์ดินานด์นะ
Simonia del equipo para defender esa jugada en su propia área.
ครับ โอ้โหเฟอร์ดินานด์แข็ง มากนะยายาตูเล่ล้มเลยนะครับ
Espabilado, que soy profesional, ¿eh?
Bueno, pues reanudamos con dos a uno.
มาดูกันต่อครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
Leao.
เขาก็เล่นดีนะ ครับอันนี้ต้องชื่นชมนะครับเล่นดีต้องชื่นชมครับ
Guendouzi la juega. Gyökeres.
เกมนะครับก็มีแพ้มีชนะก็ว่ากันไปนะครับ คาร์บเกอร์ครับตัดบอลมาได้ครับ อืมแล้วก็เอายังได้
Muy mala salida y muy buena la presión.
อยู่ครับออกไปให้กับเรียวเนมัสซี่ครับตอกส้น คืนมาให้กับโยนครับตอกส้นครับโยนครับหลุดไหมครับโยนครับ
Allá rumbo al gol.
โยนครับ โยนครับเรียบร้อยครับผมจากโยนครับครับลูกที่สาม
Gol, gol.
สามประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับผม
Su segundo tanto.
Eso, eso, repetid el gol. Aquí lo tenemos, tremenda jugada individual.
ดูเพื่อความสนุกนะครับ นะสำหรับช่วงท้าย
Se subió a la moto, la regaló sin mirar atrás, zafándose de todo quisque.
คลิปนี้นะครับ สามประตูต่อ หนึ่งจาก โยนครับครับ
Luego levantó la cabeza y la colocó en el fondo de las mallas para flipar el gol.
Atención, que hay un cambio.
อ่าก็เปลี่ยนเป็นวินิซิอุสลงมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าวินิซิอุสจะเล่นข้อมือหรือเปล่านะครับ
Quedan quince minutos. Gyökeres. Mueve para Zidane.
เขาก็เล่นคล่องนะครับเล่นจ่ายบอลดีด้วยนะ ครับ
Ese corte ha sido muy oportuno.
ออกไปให้กับโยนครับครับ
Pase filtrado para el desmarque de Vinicius.
เมสซี่ยกไปให้กับวินิซิอุสครับหลุด
Consigue liberarse de la defensa.
หลุด หลุด ม้วนกลับมาเอาติดแล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งครับจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับ
¡Gol! ¡Qué genialidad!
แค่ลงมาก็เป็นประตูแล้วนะครับสำหรับวินิซิอุ
La repetición
สจูเนียร์ครับผม
repetido, fíjate cómo engancha la pelota,
ยิงไปติดนะ ครับนะแล้วก็สามารถ
llega a botar a la perfección y se saca un zambombazo prácticamente imposible para el guardameta.
ซ้ำได้นะครับใน รอบที่สองนะครับ
Brutal.
อ่าแล้วก็คู่สู้ ออกไปเลยนะครับ ก็สกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็รับชมเพื่อความสนุกกันแล้วกันนะครับ การเล่นนะครับมีแพ้มีชนะครับนะ
A estas alturas y ante esta
แล้วก็อย่าลืมให้เกียรติคู่ต่อสู้กันด้วยนะ
paliza, diría que el partido está sentenciado.
ครับ นะพยายามอย่าส่งสติกเกอร์นะครับนะเพื่อที่แบบว่ามัน
Vinicius.
จริงๆมันทำได้นะครับสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Final del partido, enhorabuena al Newcastle, que una
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับเพื่อ
Para mí han estado intratables.
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากกันไว้ด้วยนะ
Los rivales van a tener que volverse a casa con un
ครับผม